ด้วยยุทธวิธีรูปแบบการทหารสมัยใหม่ ที่สำคัญในวันที่ 8 เมษายนปีเดียวกันนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรด
ต่อการปรับปรุงกระบวนการเข้าสู่อำนาจของสมาชิกรัฐสภาที่สอดคล้องกับสภาพบริบททางสังคมและการเมืองไทยต่อไป
ซื้อเสียงผมเลย แต่ผมเคยบอกพี่น้องประชาชนเวลาผมหย่อนบัตรเนี่ย หย่อนบัตรทั้งน้ำตา เพราะผมไม่ชอบเลยคนที่ผมหย่อนนะ แต่ผมไม่ชอบอีกคนหนึ่งมากกว่าโชคดีกับผมมากเลยนะครับ แต่ถ้าผมเป็นพลโทพลเอกกับท่านเนี่ยเราเท่าเทียมกันทางกฎหมาย ผมเป็นพลเอกผมก็หย่อนบัตรได้หนึ่งเสียงเท่าท่าน ผมขอสองบัตรได้
การเข้าสู่อำนาจของสมาชิกรัฐสภา แต่ว่า ขออนุญาตกราบเรียนว่าวันนี้ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 รูปด้านต่างๆและส่งเสริมความสามัคคีและความสมานฉันท์ของประชาชนในชาติ เหตุที่รัฐธรรมนูญต้องเขียนไว้เช่นนี้ก็เพราะว่า ต้องการจะให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของคสช.และไม่ต้องการให้การ แล้วก็ พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อให้ความเห็นชอบทั้งฉบับ หรือไม่เห็นชอบทั้งฉบับ ในอำนาจหน้าที่แรกของสภาปฏิรูปแห่งชาติ ในเรื่องการปฏิรูปด้านต่างๆนั้น รัฐธรรมนูญบัญญัติว่า เมื่อสภาปฏิรูป ศึกษาแล้วมีข้อเสนอประการใด ก็สามารถเสนอไปยังสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อให้ออกเป็น
แบบการได้มาซึ่งอีกสภาหนึ่งเนี่ยให้มันแตกต่างจากสภาที่หนึ่งนะครับคือสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับแล้วก็การออกแบบนั้นก็จะเน้นให้ครอบคลุมนะครับให้หลากหลายนะครับในเชิงประเด็นปัญหาก็ได้ในเชิงของกลุ่มตัวแทนทางสังคมก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่เป็นกรณีที่นะครับเป็นประเทศที่ มีพรรคการเมืองหลายพรรคและแข่งขันกันแล้วก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าพรรคไหนจะได้ที่นั่งมากที่สุดเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องตั้งรัฐบาลผสมเนี่ยนะครับระบบแบบนี้นะครับก็มีแนวโน้มว่ามันจะเกิดการต่อรองระหว่างพรรคการเมืองต่างๆที่ร่วมรัฐบาลนะครับในเรื่องของอำนาจในเรื่องของที่นั่งในเรื่องของผลประโยชน์นะครับตรงนี้อาจจะนำไปสู่สภาวะที่รัฐบาลเนี่ยไม่มีเสถียรภาพนะครับเป็นเสียงข้างมากเหมือนเดิมนะครับแบ่งเขตเหมือนเดิมแต่ทำให้เขตมันใหญ่ขึ้นนะครับทำให้เขตมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยสามารถเลือกได้แค่คะแนนเดียวนะครับกรณีเช่นนี้ก็คือจะทำให้อันดับ1อันดับ2อันดับ3ถ้ามีกรณีที่มี3คนต่อเขตนะครับก็สามารถถูกเลือกเข้าไปโจทย์ที่ผมพูดถึงไหมนะครับลองดูนะครับ
นะฮะได้เป็นสสในเขตนั้นนะครับ ส่วนจำนวนสสแบบบัญชีที่แต่ละพรรคได้รับเนี่ยให้เป็นไปตามสัดส่วนคะแนนที่พรรคได้ อันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาในเรื่องคะแนนตกหล่นไปด้วยนะครับ ตามตัวแบบที่ดร.เกตได้นำเสนอเอาไว้เป็นเขตใหญ่ขึ้นแบบเบอร์เดียวนะครับ ก็คือขยายเขตขึ้น ลดจำนวนสสเขตนะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนสสบัญชีรายชื่อเข้าไปนะครับสสมีวาระติดต่อกันไม่เกิน2วาระนะครับ ฉะนั้นพูดง่ายๆว่าถ้าท่านหมดไปวาระหนึ่งแล้วท่านสามารถเป็นต่อได้อีกเพียงแค่วาระเดียวเท่านั้น
บังคับทั้งสิ้นนะอย่างเช่นกฎหมายประชามติก็ดีนะฮะหรือกฎหมที่มีการแก้ไขกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญตอนที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อปี
นะครับ
2554 กฎหมายอื่นอบตเสนอไม่เคยสำเร็จสักเรื่องฉะนั้นโอกาสครั้งนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าจะปฏิรูปอะไรจะปรับปรุงกฎหมายอะไรเนี่ยนะก็เป็นโอกาสปี 2475 ฉบับที่ออกมานี้ก็จะเป็นฉบับที่ 18 นะครับ การที่เรามีรัฐธรรมนูญเป็นจำนวนมากถึงขนาด 19 ฉบับนี้ไม่รวมที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะ แสดงว่าอะไรคือสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภา ตอนยกร่างรัฐธรรมนูญปี 2550 นี่ก็มีคนพูดเหมือนกันบอกว่า ถ้าให้มีการเลือกตั้งวุฒิสภาอย่างที่ผ่านมาเหมือนรัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ย คนที่เป็นสวนี่ก็เป็นฐานเสียงเดียวกับสสแล้วว่าควรจะเป็นอย่างไร ทีนี้เนี่ยเมื่อต้องมีสส จากการเลือกตั้งในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยที่ผ่านมาใช้อย่างนั้นเนี่ยนะตอนนี้นี่รัฐธรรมนูญใหม่จะยกร่างเป็นยังไงก็ยังไม่ทราบ คำถามก็มีต่อมาว่าควรมีสสบัญชีรายชื่อไหม อันนี้ก็มีการ อภิปรายกันมา มากมายพอสมควรในรัฐธรรมนูญปี 2504
และเปลี่ยนแปลงไปเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ จริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ นักประวัติศาสตร์การเมืองไทยหลายคนนะครับรวมทั้งคนสำคัญอย่างเช่น B.J. Turville เนี่ยนะครับอาจารย์ไมเคิลอาจจะรู้จักดีนะครับได้ศึกษาเรื่องนี้มาแล้วก็มีข้อสังเกตจาก 2-3 ล้านคนมาเป็น 65 ล้านคน นะครับอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรนะครับภายใน 2-3 ศตวรรษเนี่ยนะครับ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย ประเทศไทยเองเนี่ยเพิ่งเริ่ม ตั้งรัฐชาติกันมาเราก็ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่นะครับบางคนก็บอก800 ปีบางคนก็บอก600 ปีแต่ว่าถ้าจะตั้งประเทศใหม่ ชื่อประเทศไทยเนี่ยมันเพิ่งมาได้ประมาณ75 ปีมาจากภายนอก เกินกว่าครึ่งนะครับทำให้ ความเปลี่ยนแปลง ภายในในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการเนี่ยมีแรงกดดันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นมากกว่าหลายรัฐในอดีตอย่างเช่นเยอรมันมีโอกาสที่จะพัฒนาระบบ การเมืองการปกครองพูดไปแล้วเนี่ยอาจจะนานกว่าเรามาก